พระวจาวันนี้นั้นตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่สิบข้อที่หนึ่งและข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบแปดดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้วมารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้นนางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสององค์ถามนางว่านางเอ๋ยร้องไห้ทำไมนางตอบว่าเขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้วดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้วนางก็หันกลับมาและเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้าเราได้ถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไมกำลังแสวงหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวนจึงตอบว่า นายเจ้าข้าถ้าท่านนำพระองค์ไปช่วยบอกดิฉันว่า ท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหนดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่ามารีนางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูรับโบนีซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่ามารีนางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูรับโบนีซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า อย่านวลเหนียวเราไว้เลยเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเราและบอกเขาว่าเรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเราและพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มาเรียชาวมักดาลาจึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่าดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง พระวจาของพระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิด